หลังเวทีตอนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ บ้านเล่าตำบลโคก พระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ บรรยากาศหลังเวทีครับตอนนี้ ตอนนี้หลังเวทีครับ เอ้า แม่ยังนอน โอ้คือแดงใจไวยังสิฮะ อ่า <laughs> เอาอีกแล้ว ปาด พอลุงพวงอีกแล้วปาด
โอ้ยก็จะว่าอันใส่ยังจีมาให้เอิ้นพ่อลุง
ปาด โอ้ให้เอิ้น
ให้เอิ้นแม่ยายปวง
ไอ้ เปิ้นจี้ว่าปาดวัดคุณนายไหม
เออ
ปาดเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหมุนไม้ไปมาทางนี้มาที่
ไปหยัง
ปาด โอ้จากหัวจะลดเท่า เอาหมุนหมุนหมุนจากบ้านหมุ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 น ปาดเบิ่งเอาครับ แต่ว่าชุด ปาดได้มาจากร้านใดหรือชุดนะฮะ
โอ้อัน ร้านยวนหน้าวัดแหมเขาเจ้าว่าให้
ขอเขามาคือลักเขามาคือไปเซาเขามา
บ่ได้เซาบ่ได้ขออันออกไปบางเว้นนี่เขาเจ้าเล่นอันพ่อใหญ่เจ้าเล่นอีหยังพะนะบางเว้นนี่ก็เลยว่าเล่นตลกอันเจ้าแจ้งตลกผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเลยอ่าพอดีข่อยมีสูตรนี่ล่ะอันมาเอาเอาไปใส่แน่พะนะ
เล่นตลก ปาด
นี่นี่
อยู่ในท้องเนี่ยแม่นแม่นแม่นเอ่อแม่นหมอน <laughs> แม่นแม่นหมาน้อยจักตัวอยู่ในท้องปาดตัว
ขี่ล้วนๆอยู่
ขี้ล้วนๆ โอ้ยบ่อยากพาก บัดนี้เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งใบหน้าเบิ่ง หางคิ้วเบิ่งปากปาดตัวขากอมามาสั่ง บัดนี้เบิ่งทรงผม ปาดตัว ขากอหมอหนึ่งวัดสามหน่วยเอามาบรรจุใส่กัน
จังสี่กับบ่สวยได้นี่สู่ยายปวงบ่ได้ เนี่ยบ่สวย สวยมังได้
โอ้ยคนละอย่างเลยกับยายพวง
คนละอย่างเลย
ปาดตัว
เนี่ย เฮ้ยมันเถ่าเขาทำตัวมีคุณค่าเด้เขาบ่ได้โอ้
สุดนี่ถีบสามล้อได้บ่นี่สุดนี่
ได้ มันบานคักอยู่
<laughs> ปาดเบิ่ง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 บ่เขากับบรรยากาศพื้นพื้นดินเลยครับเบิ่งพื้นดิน
บอบอมันต้องพื้นปูนมันต้องพื้นปูนมันจังสิยางแบบว่า
มื้อนี้ไงกุ๊บ โอ้ยมันต้องอยู่บนแคทวอล์กยืนอยู่บนเวทีที่
จ้า
สง่า
แมน สง่าภาพเผยเป็นเอ่อนางเอก
กับแอนอรดีกับพรพิรดีจักไผเป็นไผนี่แหละครับตอนนี้อยู่หลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศช่วงพักคันนะครับช่วงออกฉากเนาะสิไปยังนี่ถามก่อน
ไปกินข้าว สร้างเขาไว้จ้า
กินเขา เอา
สร้างเขาไว้หันน่ะ
เจ้าสิเจ้าสิไปเอาไปไว้ใส่สิเอาไปใส่ใส่เขา
เอาเห็นว่าไข่เสียว่าติดบ้านได้เต็มด้วยนี่มาไข่ซื้อหนึ่งว่าเต็ม
ปาด
อันพยาบาลว่าแล้วกระไดของเงินค่าเขายักจานเนี่ย
โอ้โง่มากหมองนี้ดิเอาไปสั่งกินก่อนเดี๋ยวจ่ายให้
โอเคค่ะ
ปาดเร็วกว่าเสียงบัดนี้ <laughs> ปาดโอ้ยโอ้ยแผงหลังไหม
ขอบคุณค่ะ
แผงหลังมันแผนที่ประเทศไทย
โอ้ย
ปา
บ่มีเกียงด้วยมีแต่กาก
ดยายปวงตีนเปิมลำเพิ่น
Official
Official
จ้า
เบิดเบิ่งเขากับบรรยากาศ
คนติดตามสามพันกว่าแล้วเด้
สามพันกว่าแล้ว
แมนบ่ทันได้พอเดียนเลยบ่ทันได้พอสิบหมื่นซ้ำ
ปาดโอ้เป็นแต่เจริญไปนาเนี่ย
คนสวยเนาะ
<laughs> โอ้ยไปไปไปปาดตัวหลังเวทีสาวน้อยเพียนแพงครับตอนนี้ยุคขั้วยกสดครับนี่มื้อนี้ขั้วยกสดมาบรรยากาศยายปวงตีนเปิมทางพี่ก็สิเป็นทีมงานน้องๆแดนเซอร์
ช้าง
เอา
เอาจุกระครับผม
มาทางนี้อ่าจุงกระจุงกระอาช้าง
สวัสดีไม่เอาวงประอูนแซมไซทุกท่านครับ
ไม่ได้เจอกันในคลิปอย่างนี้นานแล้วหลายวันแล้ว
ครับผมนะฮะในคลิปของคาบ <laughs> ยังแต่งหน้าอยู่
โอ้
นะครับคิ้วสวยครับผมคิ้วสวย
ปาดเมื่อนี้โอ้ยปาดเอาคือเปลี่ยนคิวไหม
<laughs> ครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่คิ้วครับสะพานโค้งครับผม
โอ้ ไม่ใช่เอาเอาปิงมาเอาปิงมาจับอ่ะ
เปล่าเปล่าครับไม่ใช่ปลิงไม่ใช่ปลิงครับผมอ่ะนี่คือการเขียนคิ้วเอกลักษณ์ของช้างเองเขียนเองครับผม
เขียนเองบ่ บ่ได้จ้าง
ไม่จ้างครับ
บ่ได้จ้างแดนเซอร์
โอ้จ้างเขียนไม่ได้ครับผมต้องเขียนเองครับ
ปาดความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ
ครับผมฮะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครที่เดียวในโลกครับผม
โอ้โทนคนเลี้ยงช้างหรือช้างคนเลี้ยงช้างเพชรบ้านแพงแล้วครับ
ครับผมเนี่ย
ตอนนี้ปาด
มาสุดยอดครับผมตอนนี้คือมาจิบกาแฟ
มานั่งอะไรที่ร้านป้าหน่อย นี่มาร้านอะไรป้าหน่อย
มาจิบกาแฟ
หรือมาขายกาแฟช่วย
ครับผมวันนี้มาจิบกาแฟแล้วก็รอขึ้นฉากสามต่อครับ
รอขึ้นจากสาม
ใช่ครับผม
ตอนนี้ออกจากสองมาแล้ว
ตอนนี้
ฉากหนึ่ง
<laughs> ฉากฉากหนึ่งจบไปแล้ว
ฉากหนึ่งเดี๋ยว ฉากหนึ่งกับฉากสองนี่ขึ้นไป
อ่าตอนนี้กำลังฉากสองกำลังเต้ย
บ่แม่นถ้าขึ้นฉากสามเลย
รอรอขึ้นฉากสามนี่คืออ่าบทบาทมีอยู่ฉากเดียวฉากสามครับผมรอขึ้นฉากสามนะครับ
อดเอาเดี๋ยวปีหน้าผู้ใหญ่บ้านจะจัดให้หมดทั้งคืนเลย
<laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณล่วงหน้า
ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งรำ
<laughs>
ทั้งตลกทั้งคอนวอยโอ้ยเอาเบิดเตอร์เอาเบิดเมื่อ
เดี๋ยว เอาเอาหมดทุกอย่างครับผม
โอ้ขอลาออกเลย <laughs> แบบนี้ขอลาออกไหมนี่
นะครับ
เออ
อ่าสำหรับพี่ๆน้องๆที่ถามถึงนะครับผมว่าถ้าถ้าถามว่าทำไมช้างไม่ได้ขึ้นเต้ยครับผม
อ่า
ตอนนี้คือยังใหม่แล้วก็บทบาทยังยังไม่สมควรยังไม่เหมาะที่กับการที่จะเต้ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บริหารก็ดูดูอยู่นะครับผม
เออก็ต้อง
นะฮะ สำหรับทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงหายข้องใจเนาะ
อ่า
นะครับผมตอนนี้คือผู้บริหารกำลังอ่า ตะตั้งบทบาทแล้วก็จะปรับเปลี่ยน
กำลังมองมองอยู่มองอยู่มองอยู่
ครับผมจะจะปรับเปลี่ยนให้ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือช้างก็มีบทบาททางด้านตลกแล้วนะครับ
อ่า
ก็เยอะแล้วแล้วก็ขึ้นฉากด้วยนะครับ
ยังไม่ถามเรื่องเพลงเป็นยังไงเพลงใจใจบ่ความเจ็บ
ถือว่าการตอบรับดี
ตอบรับเป็นยังไง
การตอบรับดีมากมายเลยครับช้างแค่อ่าช้างแค่ตั้งเป้าตั้งเป้าไว้แค่ว่ามีคนดูสักสองแสนช้างก็ดีใจแล้ว
ดีมากเลย โอ้
นะครับแต่ตอนนี้คือ
โอ้
เป้าทะลุเลยครับผม
ใกล้แล้วใกล้จะถึงร้านแล้วนี่
ครับผมตอนนี้คือ
อีกไม่กี่วันละ
หกวันห้าแสนกับหกแสนวิวครับผม
โอ้ไม่ธรรมดา
ครับผม ครับ
ไม่ธรรมดา
ต้อง ต้องขอขอบคุณด้วยครับผม เอฟ ซี ทุกท่านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่า ขอบคุณผ่านช่องผู้ใหญ่บ้านเลย
ครับผมฮะขอบคุณทางผ่านช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ <coughs> สำหรับ เอฟ ซี ของสาวน้อยทุกๆท่านที่ คอยให้กำลังใจคอยคอมเมนต์หรือว่าคอยส่งกำลังใจคอยมอบสิ่งดีๆคอยผลักดันให้กับคนเลี้ยงช้างเพชรบ้านแพงคนนี้ได้ขึ้นมายืนณจุดนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้บริหารอย่างเช่นผู้ใหญ่สายจวดนะครับแล้วก็บอสโจยมนินทร์นามวงศาทั้งสองท่านนะครับ
เออ
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมที่คอยผลักดันกันต่อ
ที่ลืมไม่ได้ทนาย
ลืมไม่ได้ที่สุดคือท่านทนายเอครับผมฮะกับซิงเกิลเรื่องราวของชีวิตช้างเองซึ่งเขียนกลั่นออกมาจากความรู้สึกนะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ทนายเอด้วยนะครับโปรดิวเซอร์ใหญ่ครับผมของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับผมฮะจะเป็นอย่างไรและจะมีผลงานอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับคอยติดตามชมและคอยลุ้นต่อไปนะครับว่าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนที่จะปล่อยเพลงปล่อยเพลงปล่อยเพลงออกมาอีกแต่ที่แน่ๆตอนนี้จอคิวรอกับผลงานเพลงย่านเสียตัวให้ผัวเก่าครับผม
อ่า อ่า โอ
แน่นอนครับอันนี้รู้สึกว่าสนุกสนานแน่นอนครับ
้
ในแนวของเต้ยเสดิร์ดเต้ยเสดิร์ดครับผม
เอาเจอกับคนเลี้ยงช้างในวันต่อไปขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
อ่านี่บรรยากาศ หลังเวทีตอนนี้ครับ หลายบรรยากาศ พอดีช่วงนี้ ก็คงจะเป็นช่วงฉากสองนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบื้องดังด้านหน้าเวที นี่ด้านข้างเวทีครับ นะ พี่น้องเหนียวแน่นครับมื่อนี้ หลายๆบรรยากาศนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่า ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่คือบรรยากาศด้านล่างแล้วก็ด้านข้างเวทีและด้านหน้าเวทีครับ
โอเค เด้อ ขอบคุณพี่น้ำหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณเจลูกน้ำใจเกินร้อย
เจน้ำรถตู้ซิ่ง เพื่อนลำเก้าผู้บ่าวให้มาเจอ บอกเมียละเมอไม่มีเขาไอ ลองลอย
มาครับ ด้านหลังเวทีมื้อนี้ครับเป็นฝุ่นเพราะว่าพื้นดินทรายนะครับ ไงกรุ๊บเลย ตอนนี้ครับ หลายๆบรรยากาศ
ไม่ส่งการกังวังและบังวังเลยเบาเลยเศร้าว่าเจอเมื่อเธอเลยยุคกันคนเดียวสายแต่เดียวหาใจบอกมาน้องขัดคอละขัดของแนวใดขัดคอละขัดของแนวใดหรือคนใจไอ้บ่เฉลย
ก็ถือว่าได้คุยจา กับทีมงานศิลปินตลกนะครับช่วง ต้นคลิปนะครับช่วงนี้ก็ นี่หลายๆบรรยากาศครับ หลังจากแสดงขึ้นนี่เสร็จแล้วครับมื้อเดินทาง ไปที่ตลาดเจริญศรีอำเภอเมืองพุนละครับฟังวารินครับจังหวัด อ่า อุบลราชธานี ขอบคุณนะครับผู้ให้การติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ชมผ่านทางคลิปช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นี่คือบรรยากาศหลังเวทีของสาวน้อยเพชรแพงอยู่ที่ บ้าน เล่าตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับอยู่ห่างจากบ้านสาวน้อยเพชรแพงกับบ่ไกลครับประมาณสี่สิบกิโล สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ครับมาพอกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดใหม่ในคลิปหน้าครับ นี่ครับ พอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ